สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์มีไพ่อยู่สี่กองค่ะ กองที่หนึ่งเป็นไพ่ยิปซี ใช้สำหรับพยากรณ์ทั่วๆไป กองที่สองไพ่ออราเคิลเป็นไพ่แนะนำ กองที่สามเป็นไพ่ยิปซี ใช้สำหรับเป็นเลขนำโชคนะคะ กองที่สี่เป็นไพ่สามก๊กค่ะ เป็นไพ่แนะนำ อาจารย์จะไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกไปก่อนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคาร คำพยากรณ์นะคะ ในช่วงนี้ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ อาจารย์จะดูการงานก่อนนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ ราชินีพระจันทร์ The High Priestess ใบที่สองนะคะ สองดาบค่ะ Two of Swords แล้วก็พลังงานใบที่สาม หกเหรียญ ใบที่สี่ แปดไม้เท้าค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์ถ้ามองทางด้านการงานนะคะ ท่านเหมาะที่จะเป็นเลขาค่ะ เหมาะที่จะเป็นผู้ที่เก็บเอกสารเก็บความลับต่างๆนะคะ งานนี้เหมาะกับท่านมากเลยนะคะ งานสำนักงาน งานดูแลงานบริการนะคะ จะเหมาะกับท่าน ท่านเป็นคนที่รู้จักเอาอกเอาใจคนอื่น ดูแลคนอื่น นอกจากนี้นะคะ ยังบ่งบอกถึงว่าท่านมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ ราชินีพระจันทร์นี้นอกจากจะเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเรียนดีเรียนเก่งด้วยนะคะ เมื่อมาทำงาน ทำงานก็เก่ง แต่งานที่จะทำให้ประสบความสำเร็จจะเป็นงานทางด้านเอกสารงานทางด้านการดูแลนะคะ โดยเฉพาะการเป็นเลขาค่ะ การจดบันทึกการทำต่างๆ ท่านจะละเอียดรอบคอบมากนะคะ ไพ่ใบแรก นอกจากนี้นะคะ ราชินีพระจันทร์ยังบ่งบอกว่าการงานของท่านจะสำเร็จก็ต่อเมื่อท่านต้องรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รู้จักใช้ความสามารถความรู้ที่เรามีนะคะ โชว์ความสามารถให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็น และถ้าเป็นงานค้างานขายงานออฟฟิศนะคะ งานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว ท่านก็ต้องออกไปประสานงาน ออกไปให้คนรู้จักท่าน โปรโมทประชาสัมพันธ์ตัวเองให้เป็นนะคะ เพราะว่าท่านมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่ท่านเปิดตัวนะคะ งานของท่านจะสำเร็จ ใบต่อมานะคะ เป็นสองดาบสองดาบเหมาะกับงานสื่อสารออนไลน์นะคะ จะเป็นขายของออนไลน์ ทำธุรกิจออนไลน์ ท่านที่ยังไม่มีความรู้นะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีความรู้ทางด้านออนไลน์ ไม่มีความรู้ทางด้านการทำธุรกิจแบบนี้นะคะ อาจารย์เห็นเขาเปิดเยอะมากนะคะ ใน Facebook ในเพจ ในอะไร เราก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ ลองเข้าไปอบรม ลองไปร่วมกิจกรรม ลองไปเปิดโลกทัศน์ให้ตัวเอง เพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ถ้าท่านยังเลงลังเลใจอยู่นะคะ สองดาบเนี่ย บางท่านอาจจะลังเลใจว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ท่านจะต้องหาประสบการณ์ ก็คือหาความรู้ให้ตัวเองสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อน ใบต่อมาเป็นหกเหรียญ หกเหรียญก็คือท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล มีคนช่วยเหลือ ถ้าท่านไปขอความช่วยเหลือใครนะคะ ไปหาใคร ไม่ว่าจะไปของานทำนะคะ บางครั้งเนี่ยเราตกงานเราไม่มีงานเราเดินไปว่าเออมาสมัครงานของานทำหน่อยเนี่ยอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนเขาจะให้ความเมตตาค่ะ ใบต่อไปเป็นแปดไม้เท้า แปดไม้เท้านะคะ งานเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามา มีโอกาสที่จะขยายธุรกิจค่ะ อาจารย์จะเปิดเพิ่มนะว่าไพ่จะแนะนำอะไรไหม ใบแรกนะคะห้าดาบ ห้าดาบนี้ระวังคู่แข่งนะคะ ระวังคู่แข่ง ระวังอารมณ์ การทำอะไรก็ตาม ถ้าเรามีอารมณ์ โดยเฉพาะกับคู่แข่งของเรา อย่างการค้าการขายธุรกิจนี้มีคู่แข่งแน่นอนนะคะ เราต้องไม่ ใช้อารมณ์นะคะ ให้ใช้สติปัญญามากๆ ใบต่อไปนะคะ เป็นราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญคือความมั่นคงเข้ามาแล้ว และใบสุดท้ายเป็น The Empress เห็นไหมคะเนี่ยความสุขความสมบูรณ์เข้ามาหาท่านแล้วนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารโดยรวมนะคะ อาจารย์ดูในช่วงของวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ รับราชการ งานออฟฟิศ งานอะไรต่างๆ การเกษตรอย่างนี้ก็เห็นชัดเลยนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จ ท่านมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองทางหน้าที่การงาน ถ้าไปหางานก็จะได้งาน ตกงานก็จะมีโอกาสได้งานในช่วงนี้แหละนะคะ โดยเฉพาะใบสุดท้ายนะคะ ขึ้น The Empress เนี่ย ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ การเกษตรจะดีมากจากหน้าไพ่นี้คือความสมบูรณ์นะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือไม่ก็เกี่ยวกับเสื้อผ้าผู้หญิงของใช้ผู้หญิง แล้วก็อย่าลืมว่าสิ่งที่จะทำให้ท่านประสบผลสำเร็จสิ่งหนึ่งก็คือการค้าขายออนไลน์ ลองหันมาทำธุรกิจตรงนี้ดูนะคะ ถ้าหากยังไม่เคยทำก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ แต่ว่าให้ระวังการทะเลาะนะคะ ระวังอารมณ์ แล้วก็เมื่อเจอคู่แข่งให้ใช้สติปัญญานะคะ อย่าไปใช้อารมณ์ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงิน ใบแรกนะคะขึ้น Lovers ใบที่สองนะคะหกถ้วย แล้วก็ Death แล้วก็หกไม้เท้าค่ะ การเงินนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านมีคนดูแลช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นเงินที่เกิดจากความรัก ความพิศวาส หรือไม่ก็มีคนที่เขาไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนส่งเงินมาให้ใช้ ใบต่อไปเป็นหกถ้วยหกถ้วยนะคะ เงินของท่านอาจจะหมดไปกับลูกๆหลานๆนะคะ ส่วนหนึ่ง เพราะว่าหกถ้วยเป็นการดูแลนะคะ เป็นการดูแล เป็นการ ให้ความรัก ให้ความเมตตา และยังหมายถึงว่าลูกๆหลานๆอาจจะนำเงินมาให้ท่านได้เหมือนกัน เพราะว่ามันขยายด้วย Lover นะคะ ใบต่อไปเป็น Death นะคะ Death เนี่ยท่านอาจจะได้เงินจากทรัพย์สินมรดกนะคะ จากการสูญเสียแล้วท่านได้มาอย่างนี้ก็เป็นไปได้ หรือได้เงินประกันครบนะคะ ครบสัญญา ครบเบี้ย เงินบำเหน็จบำนาญอย่างนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้ หกไม้เท้า หกไม้เท้าก็คือได้เงินจากการทำงาน ได้เงินจากการเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานค่ะ ต่อไปลองดูนะว่าไพ่จะแนะนำอะไรเกี่ยวกับการเงินบ้าง ใบแรกค่ะ The Tower ใบต่อมาค่ะ สามไม้เท้า ใบต่อมาสองเหรียญค่ะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ Tower นี้เป็นอุบัติเหตุ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดที่เราไม่คาดคิดนะคะ ให้ระวังเงินจะออกไปกับอุบัติเหตุการซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน สามไม้เท้าเป็นการเดินทาง บางท่านอาจจะอยากไปทำงานต่างประเทศ สองเหรียญขึ้นมาบอกว่าอย่าเพิ่งไปนะคะ เพราะว่าถ้าไปแล้วนะคะ เงินที่เราตอนนี้เรามีเงินเรามีใช้นะคะ มีความสุขกับเงินอยู่ แต่ว่ามันอาจจะเกิดการหมุนเงินนะคะ เงินไม่พอใช้จ่ายได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะอยากไปเดิน เดินทางทำงานทางไกล หรือไปต่างประเทศให้หยุดไว้ก่อน และให้ระวังเงินจะออกไปกับอุบัติเหตุนะคะ ออกไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถ ออกไปกับสุขภาพผ่าตัดอย่างนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ต่อไปจะดูสำหรับคนโสด ใบแรกนะคะขึ้น Devil ค่ะ Devil นี้แสดงว่าความรักเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญ ราชาถ้วย The Sun ค่ะ คนโสดนะคะในช่วงนี้มีคนเข้ามาแน่นอนค่ะ Devil นะคะแต่ว่าเข้ามาอาจจะช่วงนี้อาจจะยังมีปัญหากันอยู่นะคะเพราะว่าราชาถ้วยเข้ามาแบบ คนนั้นอาจจะมีพันธะอยู่ยังไม่สามารถตัดขาดได้นะคะยังเป็นลักษณะครึ่งครึ่งกลางๆหรือไม่ตัวท่านเองก็ยังไม่มั่นใจ ส่วนเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญก็คือถ้าคบกับคนนี้ช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะที่เหงานะคะเหงาแล้วก็ไม่มั่นใจว่าความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรใบสุดท้าย The Sun อาจจะเจอกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะถ้าอายุมากกว่าก็จะเป็นนิสัยแบบเด็กๆแต่หน้าที่การงานมั่นคงไหมมั่นคงนะคะคนโสดมีคนเข้ามาแต่ยังอยู่ในช่วงของการดูใจกันอยู่ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน ใบแรกนะคะเก้าถ้วย สามเหรียญ ราชินีดาบ แล้วก็หนึ่งไม้เท้าค่ะคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะเก้าถ้วยเก้าถ้วยนี้สามารถมองได้สองอย่างนะคะหนึ่งคือรักซ้อนสองเป็นความสุขที่ท่านกำลังได้รับแต่ว่าเป็นความสุขแบบหวาดระแวงเป็นความสุขที่ไม่ค่อยมั่นใจดูจากท่านั่งเหมือนกับมั่นใจแต่แต่ลักษณะนี้ก็คือการวิตกกังวลด้วยนะคะใบต่อมาเป็นสามเหรียญสามเหรียญเป็นการเหมือนกับว่าอยากเริ่มต้นอยากก่อร่างสร้างตัวร่วมกันราชินีดาบนะคะต่อมานี้ราชินีดาบก็คือการ ต้องการความเด็ดขาดว่าถ้าคบกันคุณจะเลือกฉันไหมคุณจะเลือกผมไหมนะคะมีปัญหาอะไรให้เคลียร์มีปัญหาอะไรให้ชัดเจนสุดท้ายเป็นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นของชีวิตนะคะ ท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะคะก็คือเรื่องความรักที่ซ้อนเข้ามาหรือความไม่ไว้วางใจกันการต้องการความชัดเจน จากหน้าไพ่ก็จะบอกว่านะคะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันจะผ่านไปเพราะใบสุดท้ายเป็นหนึ่งไม้เท้าขอให้เชื่อใจกันให้มุ่งมั่นในสิ่งที่จะทำมุ่งมั่นในสิ่งที่หวังนะคะแล้วความสำเร็จหรือว่าปัญหาต่างๆจะผ่านไป ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ขึ้นอัศวินไม้เท้า The Emperor สี่ถ้วยแล้วก็ The Star คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนไพ่ขึ้นดีมากเลยค่ะ อัศวินไม้เท้าการเริ่มต้นนะคะชีวิตมีการเริ่มต้นมีการเดินทางไปมาหาสู่กันแม้ว่าบางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันแต่ตอนนี้กำลังเดินทางมา The Emperor ท่านจะได้เนื้อคู่ดีนะคะบางท่านมีโอกาสเป็นคุณหญิงคุณนายเลยนะคะในไพ่ใบนี้เพราะว่า The Emperor นี้ท่านอาจจะเจอ เนื้อคู่ที่ตอนนี้นะคะเขาอาจจะได้ตำแหน่งธรรมดาแต่โอกาสที่จะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนายพลนายพันนี้มีนะคะแล้วก็นอกจากนี้เป็นเจ้าของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้เป็นนะคะ เป็นพ่อค้านะคะพ่อค้าหรือว่าเป็นนักการเมืองอย่างนี้แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งใหญ่ไม่ใช่ธรรมดานะคะถ้าเป็นท่านชายท่านชายก็จะได้เนื้อคู่ดีนะคะเนื้อคู่ที่จะพาเราเจริญรุ่งเรืองในชีวิตส่วนสี่ไม้เท้าหมายถึงการมั่นหมายแต่งงานท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานจะได้แต่งงานนะคะใบสุดท้ายเป็น The Star The Star ก็คือความสุขที่จะกำลังมาถึงความสุขที่ท่านทั้งสองเห็นแล้วว่าตอนนี้ถึงแล้วนะคะถึงจุดหมายปลายทางหรือว่าความฝันที่เคยสร้างฝันด้วยกันตอนนี้มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะชีวิตมีความสุขสมบูรณ์ค่ะสำหรับท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพ สุขภาพขึ้นหนึ่งดาบค่ะสุขภาพนะคะหนึ่งดาบก็คือสุขภาพแข็งแรงดีค่ะแต่ว่านะคะถ้าหากว่าท่านมีปัญหาทางด้านสุขภาพอยู่แล้วนะคะท่านต้องไปหาหมอนะคะเพราะว่าหนึ่งดาบนี้ถึงแม้ว่าจะหมายถึงความเข้มแข็งนะคะหมายถึงสุขภาพที่ดีแต่ก็ยังหมายถึงการเริ่มต้นได้อาจารย์ก็จับเพิ่มนะคะ จับเพิ่มเป็นเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าสุขภาพแข็งแรงแต่อย่าโหมงานหนักมากเกินไปนะคะให้หันมาใส่ใจดูแลตัวเองด้วยต่อไปดูโชคลาภโชคลาภขึ้นราชาไม้เท้าโชคลาภจะมาจากการทำงานนะคะมาจากสิ่งที่ท่านมุ่งหวังท่านไหนที่หวังจากได้งานหวังการเจริญรุ่งเรืองหวังเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอันนี้โชคลาภมาแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นโชคลาภทางด้านการเงินอย่าเสี่ยงเยอะนะคะไพ่ใบนี้บอกว่ามีโชคแต่เป็นโชคเล็กๆน้อยๆจะเน้นหนักไปทางด้านการงานค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโดยรวมนะอาจารย์จะจับไพ่โดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นไพ่สรุปทั้งหมดเลยว่าในช่วงนี้ชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้าไพ่ขึ้นใบไหนเป็นการงานการเงินหรืออะไรอาจารย์ก็จะพยากรณ์ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นให้เห็นนะคะใบแรกค่ะ Temperance นะคะมีการเปลี่ยนแปลงบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานใบต่อมานะคะเป็น Hierophant เป็นพระสังฆราชพระสังฆราชนะคะชีวิตมีความสุขนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใบสุดท้ายเป็น The Moon The Moon ก็คือความหวาดระแวงสงสัยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าถ้าท่านไม่สบายอกไม่สบายใจอะไรนะคะให้ท่านพยายามตั้งสติพยายามตัดสิ่งนั้นออกไปเพราะโดยรวมแล้วนะคะก็คือมีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นและโดยเฉพาะนะคะถ้าเป็น The Moon นี้ในเรื่องความรักในช่วงนี้อาจจะมีสิ่งที่ไม่เข้าใจกันไม่สบายอกไม่สบายใจไม่เชื่อใจกันก็พยายามปรับพยายามพูดพยายามคุยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารต่อไปอาจารย์จะดูเลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ใบแรกค่ะ The Lovers นะคะเลขหกค่ะ ใบต่อมา The Tower เลขหนึ่งกับเลขหกค่ะ และใบสุดท้าย The Chariot ก็คือเลขเจ็ดนะคะ เลขนำโชคสำหรับท่านนะคะ มีเลขหก เลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ใบแรกค่ะ ไพ่บอกว่า self worth นะคะ ก็คือการให้คุณค่ากับตัวเอง การศรัทธาในตัวเอง การให้เกียรติตัวเองนะคะ คนเราถ้าเมื่อไหร่เราเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง ความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นค่ะ ใบต่อมานะคะ เป็น forgiveness forgiveness คือการให้อภัย ถ้ามีอะไรผ่านเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากครอบครัว เกิดจากคนรอบข้าง เกิดจากคนที่เรารักนะคะ เกิดจากคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม เราต้องให้อภัยนะคะ เพื่อที่เราจะได้สบายใจ เพื่อที่จะไม่ทุกข์ใจแล้วปัญหาต่างๆที่มา อยู่ในใจเราเนี่ยมันจะหมดไป และการให้อภัยที่ดีที่สุดก็คือการให้อภัยตัวเอง อย่าโทษตัวเองนะคะ อย่าลงโทษตัวเองว่าเราผิดแบบนั้นเราผิดแบบนี้ เรารู้ว่าเราผิดแต่เราต้องให้อภัยตัวเราแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะไพ่จะแนะนำแบบนี้นะคะ ใบต่อมาค่ะ isolation นะคะ isolation นี้เป็นการแยกตัวนะคะ คือบางครั้งการที่เราอยู่คนเดียว เราอาจจะได้คิดได้ตระหนักได้ทบทวนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ อย่างเช่นถ้าความรักเนี่ยมันมีปัญหาไม่เข้าใจกันหวาดระแวงกัน ก็ลองอยู่คนเดียวดู ลองแยกกันอยู่ดูนะคะ ว่าเราจะเห็นอะไรไหม สิ่งดีสิ่งไม่ดีอะไรผิดอะไรถูกนะคะ isolation ก็คือการแยกตัว การที่ใช้สติอยู่คนเดียว การที่เราให้เวลากับตัวเอง แล้วเราจะอาจจะมองเห็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะคะว่ามันจะเป็นไปได้ มันอาจจะเป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบนี้ ใบต่อไปค่ะ เป็นคำแนะนำจากไพ่สามก๊ก นำจากไพ่สามก๊กค่ะ ใบแรกนะคะมายาค่ะมายานะคะก็คือสิ่งที่เราเห็นนะคะที่มันไม่ถูกต้อง อาอาจารย์คิดว่าทุกท่านเข้าใจคำว่ามายานะคะมายาก็คือภาพลวงตานั่นแหละนะคะอย่างเราเห็นสิ่งนี้เป็นของสวยงามสิ่งนี้เป็นสิ่งดีแต่นั่นมันไม่ใช่นะคะอาจจะทำให้ชีวิตเราล้มเหลวได้อาจจะทำให้ชีวิตเราพังได้ให้ดูดีๆนะคะกับสิ่งที่ล่อลวงต่างๆไม่ว่าจะเข้ามาในรูปของความรักเข้ามาในรูปของวัตถุสิ่งของนะคะหรือบุคคล ยิ่งโดยเฉพาะสมัยนี้นะคะมีการหลอกลวงกันเยอะนะคะก็ให้ดูดีๆ ใบต่อมาค่ะการใช้คนผิดพลาดนะคะอันนี้ไพ่จะแนะนำนะคะหรือไพ่จะเตือนว่าการที่ท่านจะใช้คนถ้าท่านอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายนะคะก็ให้ดูดีๆคนนั้นเหมาะกับงานไหมเหมาะกับนิสัยเขาไหมถ้าไปทำแล้วงานเราจะเป็นอย่างไรหรือแม้แต่การดูแลลูกหลานบริวารนะคะว่าเราจะให้เขาทำงานนี่เหมาะกับเขาหรือยังถ้าเราใช้คนผิดไปนะคะทำงานไม่ถูกต้องกับจริตเขางานนั้นก็จะพังได้ค่ะ ใบต่อไปพันธนาการ พันธนาการนะคะจากไพ่สามก๊กเหมือนกับว่าท่านขังตัวเองไว้กับอดีตยาวนานท่านอาจจะเคยผิดพลาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วท่านไม่ยอมออกจากจุดนั้นสักทีมีแต่ความเหงาความเศร้า บางท่านอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ถ้าพันธนาการหรือผูกพันผูกมัดตัวเองไว้นานเกินไป ไพ่ใบนี้นะคะบอกให้ท่านปล่อยนะคะปล่อยอดีตลุกออกจากตรงนั้นจุดตรงนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่ก้าวเดินไปด้วยความมั่นคงอดีตนะคะมันเป็นแค่ประสบการณ์ที่จะคอยเตือนเราว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรถูกอะไรผิดอะไรทำแล้วสุขใจอะไรทำแล้วทุกข์ใจปล่อยนะคะปล่อยมันออกไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วท่านจะพบกับความสุขค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารคะอาจารย์ดูจากไพ่โดยรวมแล้วนะคะของท่านจะดีมากๆทางด้านการงานนะคะการงานนี้ดีมากเลยนะคะจะประสบความสำเร็จจะเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาทางด้านการงานส่วนการเงินนะคะให้ระวังอุบัติเหตุระวังเงินที่จะเสียไปกับสิ่งพวกนี้แหละนะคะแต่ยังไงก็ตามท่านก็ยังมีคนช่วยคนดูแลความรักโดยรวมก็ดีโดยเฉพาะท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะส่วนท่านที่สถานภาพไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็พยายามพูดพยายามคุยกันมีอะไรที่เคลียร์กันได้ก็เคลียร์กันนะคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ